อืมเดี๋ยวลงบนหัวเนี่ย แค่แค่ เออ
สวย เดี๋ยววิ่งมาพี่ใจเย็น ยิงได้ยิงก่อน เดี๋ยวลงบินนะพี่ มันไม่ มันเข้ามาแล้วก็ยิง
นะ
ไปพี่ไปไหนกันไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไป สวย
หลังบินพี่
ว่าไง
เราคุมเราคุมนะ บีหนึ่งบีหนึ่ง พี่พี่ฮอปบีเอที่บีหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยเข้าหัว เดี๋ยวผมเก็บ แม่งรู้โคตรดีเลยไอ้เหี้ย
เปิดแบบ เนี่ย
โอ้โห โดนยิง
เอาเว้ยปืนแจมโอ้ยเหี้ยมึงไป บ้านแถวเองมีนะน้อง
ผมรู้ผมหาไม่เจอดิ
มันคานหนีอ่ะ
กับตี้คอพอได้นะเหี้ย
คอบอทนหมอพอเลย ซื้อบาเลตแล้วมันนัดเดียว <laughs> แคมป์อะพี่น่าจะดีกว่า
ไอ้นอนเลยสองตัว
โอ้โหเหี้ย อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยกูมาถึงปุ๊บกูตายเออ สวย ไปยิงมันวะ หัวแดนเลย สวย หัวแดน
หายไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
เอ้าเฮีย
โอ้โห
กำลังจะยัดกระสุนเลยแอดลบ สเต็งสามสู้ไม่ไหวเลย
ไม่ตายไง เออเนี่ยดูเด็กเกิดมาตายทุกที่เลยไอ้เหี้ย เล่นอย่างเงี้ยประสาทเสีย มีตัวปะ
ผมเกิดมาปุ๊บผมหยิบปืนแล้วผมก็ไอ้นี่เลย เดินไปสองสามเก้าตาย
แต่ไม่ต้องไปไหนอะแบบดักเล่นแถวเกิดเนี่ยเพราะคนมันเพ่นพ่านอยู่แล้วเราไปเดินหาเหมือนเดินไปตายเนี่ย
ต้องเล่น ใช่
ก็ยังโดน
ข้างล่างข้างล่าง
มานี่ดิ ทำอะไรอะเจ๊
โอเคโอเคครับเดี๋ยวกำลังไป
ได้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 แปดแปดคุ้มอยู่แปดคุ้มอยู่แม่ผมเข้ามาตอนที่เผลอ เผลออยู่แปดคุ้มแปดคุ้ม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งผมเข้าแปดไม่มีตัวแม่งปาระเบิดเข้ามา ปาระเบิดมาอีกแล้วนะพี่แปด
เรากลับออกไปแล้ว
ใช่
ตรงดีสี่อ่ะ
อ๋อดีซี โอ้ดีสี่ในนั้นมีไข่โคเยอะอยู่แล้ว
ถามต้องไขแล้วแหละ ตีคอควาย โอ้ยแม่ง ยิงผมเรื่อยๆเลยว่ะ
ปืนยิงไม่ออก
ต้องผมเลยปะ หน้าเรือเปล่ามีเรืออยู่ตรงนี้
แต่ต้องเชง สองทุ่มเลยลานอินแน่ ว่าว่าเป็นพวกมัน
ผมไปบ้าน
ทุกสามอัน
สวย เจ็ดคนแล้วพี่ออนเจ็ดคนว่ะไหวปะเจ็ดคน
ไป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 ต่อ
ไปไปลุยลุยลุยไปต่อพี่อย่าช้าผมมีเวลาเล่นจำกัดพี่ไปลุย
เดี๋ยวมือปืนหายเดี๋ยว
แต่หรอก
รถมงต้องได้ล็อก ตอนแรกเขาจะให้ใช้ไดเกียวไง แต่มัน
รถรถโปรแม็กรถโปรแม็ก
มาแล้ว
แคม แคมทหารมาเหรอ
โอ้โหเหี้ยผม โอเค
ไม่
โอ้โหเหี้ยผม โอเค
ไม่อยาก
ใช่ใช่ผม ไม่ นะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหฆ่าเราปีไปแล้วไอ้เหี้ยผมละเข้าไม่ได้เลย
เข้าไปหน่อย
จะไปก่อนจะไปเลย
เออ
ตามพี่ยิงเลยยิงเลย
ไม่เจอพี่
ตายแล้
เออถ้าผม ไม่ไหว
ผมรู้ป่ะรู้บนอ่ะ
ทำแฮมเมอร์ เฮ้ยสอง
เนี่ยพี่ออฟมานี่มาที่มึง
เอาไหนนะเออขึ้นไม่ขึ้นไหน เอาไม้พี่ไหม แค่นั้น เอาพี่เห็นละมันขึ้นละเออได้ละได้ละ
มันไม่มันไม่ค่อยลง
พี่บุ๋งนี่ถ้ายิงลูปนี่ต้องใช้กี่
โอ๊ตยิงเดี๋ยวเดี๋ยวยิงลูกไหนเนี่ย
ตัวผมตายตัวผมตาย
สูงสูงสุด
ฮะ ไอ้ที่เราทำตกอ่ะ
สร้างเตียงตรงไหนกัน
ตายปะ
โอ้ไปปล่อย ไปปล่อยลูกแต่ละชิ้นละ
ได้ บัวลอยชนได้ปะ
ยังก่อนฮัลโหล
มันชัดโอเคแล้วเห็นแล้วตาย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 
น้ำ
ย้ายจุดเลยย้ายจุดเลย
สวยสวย
พี่ที่ที่
โอ้โห
รับไม่ได้ดิบัวบัวเพิ่มเพิ่ม
ชามป่าไว้ผมจะเก็บปืนพี่ผมจะเก็บ ได้ ไอ้ตายแล้ว
กลับไป search ของไม่ได้เหรอ
ไปแป๊บผมผม ตายเพื่อน <laughs> มันยิงเพื่อนตายคนนึง
เชี่ยผมไม่น่าจะ
เดี๋ยว
ได้เลย
เอาไอ้เหี้ยตังค์ผมไม่พอ
เมมเต็มเหรอวะ
ไม่ได้
มา เดี๋ยว อุ้ย
ผมตายผมตาย
ทีนทีเดี๋ยวหมดแล้ว
บาเลตลูกเนี่ย โอ้โหลูกเอะ เออเออนั่นแหละ ไป เลยวะ
ยังไม่เสร็จนะ
บาเลตยิงกู
มีกล้องอยู่
ผมชื่อผม สวย
อ้าว วิ่งมาเบสชื่อ
อยู่ ตาย เฮ้ยแถวศพผมมีมา แล้วเหลือแถวศพผมอะ
ไอ้ทำไอ้
อุ้ย พูดอะไรดิโอ้โหกูจอไปอยู่
อ๋อ
เฮ้ย